สวัสดีครับ วันนี้ต้นนะครับก็มีของสวยๆงานดีๆมาให้กับพี่ๆได้เลือกชมแล้วก็เลือกซื้อกันอีกเช่นเคยครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องนะครับเป็นกำลังใจให้ต้นกับนิกเหมือนเดิมในทุกๆคลิปนะครับสำหรับวันนี้จะมีของสวยๆแบบไหนบ้าง เดี๋ยวตามต้นมาเลยเราไปรับชมพร้อมๆกันครับ ข้อมือเพชรฉลุลายงานเก่านะครับ ตัวเรือนปาหะน้ำหนักรวม เก้าจุดหนึ่งหนึ่ง กรัม ประดับเพชรรวมทั้งชิ้นอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ห้า กะรัต แบ่งเป็นเพชรยอดเหลี่ยมเกสรจำนวน ห้า เม็ด รวม เจ็ดสิบห้า ตังค์ หรือตกเม็ดละ สิบห้า ตังค์เลยนะครับ แล้วก็ประดับด้วยเพชรกุหลาบอีก สี่สิบ เม็ด รวม เจ็ดสิบ ตังค์ หน้ากว้างของตัวสร้อยนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด เซนติเมตร ความยาวสร้อย สิบหก เซนติเมตร ราคาขายเพียง สามหมื่นห้าพัน บาท คุ้มมากๆเลย แล้วก็น่าซื้อมากๆสำหรับตัวสร้อยข้อมือเส้นนี้นะครับ พี่ๆที่เป็นคองานเก่า แล้วก็สะสมงานเก่านะครับ ชิ้นนี้ไม่อยากให้พลาดเลย ทั้งเพชรเกสรแล้วก็เพชรกุหลาบเนี่ยขาวแล้วก็เล่นไฟดีไม่บอดนะครับ ส่วนข้างในเพชรตำหนิน้อย โดยรวมของชิ้นงานคือสวย ยิ่งมากับตัวเรือนที่เป็นการฉลุลายพันพฤกษาแบบละเอียดละเอียดแบบนี้นะครับ บอกเลยว่าพร้อมใช้งานมากๆ ทั้งตัวสายสร้อยนะครับ ตัวล็อก แล้วก็ตัวเรือนด้านบนเนี่ยอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ไม่บุบบี้ เทียบขนาดกับข้อมือประมาณนี้เลย เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าเป็นข้อมือที่ไม่เล็ก ใส่แล้วดูดีนะครับ เรียบหรูใส่ได้กับทุกๆชุด จะทำให้พี่ๆดูดีนะครับ สวยหวานลงตัว ไม่เยอะจนเกินไป ไม่น้อยจนเกินไป เรียกได้ว่าเป็นข้อมือเพชรงานเก่าที่สวยงามแบบกลมกล่อมที่สุดเลย ราคาดีจริงๆ ซี เอฟ ได้เลยครับ ต่างหูบลูโทพาสเรือนเพชรนะครับ ตัวเรือนทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า กรัม เม็ดยอดจะประดับด้วยบลูโทพาสเม็ดใหญ่ สีฟ้ากระจ่างใส แล้วก็ขับตัดกับตัวเพชรจำนวน หกสิบ เม็ด รวม เก้าสิบ ตังค์ หน้ากว้างต่างหู หนึ่งจุดสี่ คูณ หนึ่งจุดเก้า เซนติเมตร ราคาขายเพียง สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท คุ้มมากๆเลย แค่ค่าตัวเรือนกับเพชรเนี่ยก็ไม่ได้แล้วนะครับ บลูโทพาสสีสวยๆ เม็ดใหญ่ๆ เป็นส่วนแถมกันไปเลย ราคาดีจริงๆ พี่ๆดูน้ำไฟนะครับ ของตัวบลูโทพาสสิครับ มีออร่าเปล่งประกาย แล้วมากับตัวเรือนนะครับ ซึ่งเป็นงานเก่า ตัวเรือนแบบนี้ดูวินเทจนะครับ ใส่แล้วได้กลิ่นอายเหมือนงานฝรั่งนิดๆ ตัว เสียบ เอ่อ ตัวล็อกนะครับ ด้านหลังเนี่ยเขาจะเป็นแบบตัวห่วงหนีบนะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นก้านเสียบเนี่ยสามารถพับลงได้ งานดีครับ ตัวหนีบแบบนี้ใส่แล้วแข็งแรงนะครับ แล้วก็พี่ๆหลายท่านเนี่ยจะชอบต่างหูที่เป็นตัวล็อกแบบนี้ เทียบขนาดกับติ่งหูประมาณนี้เลย เห็นไหมครับ ไม่เล็กนะครับ ใส่กำลังสวยเลยและยิ่งนะครับ ได้ออร่าของ Blue Topaz สีฟ้าประกายแบบนี้ ช่วยเสริมความสดชื่นนะครับ แล้วก็ความน่ามองให้กับชิ้นงานจริงๆ ขนาดสวยเห็นชัด ราคาดี ซี เอฟ เลยครับ สร้อยคอหยกประดับจี้มุกเซาซีบาร็อกนะครับ งานสวยชิ้นนี้นะครับ ถูกมากๆ พี่ๆรีบกด ซี เอฟ มานะครับ ส่วนประกอบเนี่ยของชิ้นงานก็คือตัวเม็ดทองคำขาวที่พี่ๆเห็นเป็นสายนี่นะครับ เขาจะร้อยด้วยเส้นไหม จะนำเม็ดทองคำขาว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ร้อยด้วยเส้นไหมนะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นจี้เนี่ยเขาจะเกาะด้วยทองคำ จี้มุกจะเกาะด้วยทองคำนะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เส้นไหมเนี่ยนอกจากจะร้อยกับตัวเม็ดทองแล้วนะครับ เขายังร้อยกับเบี้ยหยกพม่า สีเขียวแกมขาวแบบนี้เลย และก็ถูกร้อยเรียงออกมาสภาพสมบูรณ์จริงๆ สวยงามมากๆเลยนะครับ มุกเซาซีที่เป็นจี้ด้านล่างเนี่ย เขาจะเป็นมุกเซาซีบาร็อกนะครับ เป็นมุกเซาซีธรรมชาติเม็ดใหญ่มากๆ ขนาดอยู่ที่ ยี่สิบสามคูณสามสิบห้า มิล ใหญ่จริงๆ แล้วก็สวยจริงๆเลย มันวาวนะครับ สวยงามเกินราคามากๆ น้ำหนักรวมทั้งชิ้นเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบจุดสี่หนึ่ง กรัม นอกจากนี้นะครับ รายละเอียดของส่วนที่เป็นตัวจี้มุกเนี่ยยังประดับด้วยเพชรอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ เม็ด รวม หนึ่งจุดสองศูนย์ กะรัต ตัวเพชรนะครับ เล่นไฟวิ้งวับ ยิ่งขับกับสีของมุกอันแวววาวแบบนี้ สวยงามเหลือเกินครับ จี้ชิ้นนี้ความยาวของตัวสร้อยนะครับ อยู่ที่ สิบเจ็ด นิ้ว ราคาขายส่งต่อ สามหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ถูกแบบไม่น่าเชื่อ พี่ๆรีบ ซี เอฟ มาได้เลย สวยจริงๆ เดี๋ยวต้นจะใส่เทียบขนาดกับตัวต้นให้พี่ๆชมนะครับ ตัวล็อกเป็นแบบตะขอเกี่ยวนะครับ แบบสปริง ตะขอเกี่ยวแบบนี้ใส่ง่ายๆ เทียบขนาดกับตัวต้น เห็นชัดเลยว่าไม่เล็กนะครับ แล้วก็ตัวมุกเซาซีบาร็อกเม็ดใหญ่เนี่ย เด่นโดดเด้งออกมาจากชิ้นงานเลย สวยงามลงตัว ราคานี้นะครับ ถูกมากๆ แค่ตัวเรือนเนี่ยก็ไม่ได้แล้วนะครับ ตัวมุกเซาซีเนี่ย เม็ดใหญ่ๆแบบนี้ และเป็นมุกบาร็อกด้วย แพงมาก หายากนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งชิ้นงานที่ซื้อแล้วคุ้ม ซี เอฟ เลยครับ แหวนมรกตประดับเพชรลูกโลกนะครับ ตัวชิ้นงานเนี่ยเขาจะเป็นทองคำ เก้าเค น้ำหนักรวมทั้งชิ้น ห้าจุดเก้าศูนย์ กรัม ประดับด้วยมรกตแซมเบียนะครับ สีสวยมากๆ แล้วก็ประดับด้วยเพชรลูกโลกจำนวน สามสิบแปด เม็ด รวม ห้าสิบเจ็ด ตังค์ เป็นแบบไม่รองซับนะครับ ขนาดของแหวน ห้าสิบสี่ ราคาขายเพียง หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท คุ้มดีนะครับ แล้วก็ใส่เต็มหน้านิ้ว พี่ๆหลายท่านนะครับ ที่ชื่นชอบหรือว่ากำลังมองหางานมรกตในราคาที่ไม่แพง มรกตสีสวยๆ แล้วก็ใส่แบบเห็นชัดในราคาที่เบาๆเนี่ยวงนี้ต้นแนะนำเลยนะครับ ตัวเรือนของเขาเนี่ยจะทำตัวเรือนออกมาเป็นทรงเหมือนโล่นะครับ เห็นชัด แล้วก็จะถูกประดับด้วยตัวเพชรลูกโลก เพชรลูกโลกเขาก็เล่นไฟวิบวับแวววาวดี ตัดขับกับสีของมรกต มรกตแซมเบียนะครับ สีเขียวมีออร่าเปล่งประกาย สวยงามเหลือเกินครับ ยิ่งอยู่บนนิ้วนะครับ ที่ใส่แล้วเห็นชัดจัดเต็มแบบนี้ บอกเลยว่าแหวนวงนี้หน้าตาแพงเกินราคา ไม่ว่าจะหยิบมาใช้งานในโอกาสใดๆก็แล้วแต่ รับรองเลยว่าเกิดและปังแน่นอนครับ แหวนทับทิมพม่าแถวประดับเรือนเพชร ตัวเรือนทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม ห้าจุดศูนย์หนึ่ง กรัม ประดับเม็ดยอดด้วยทับทิมพม่าสีชมพูหวาน แล้วก็ประดับด้วยเพชรจำนวน ยี่สิบแปด เม็ด รวม เจ็ดสิบสอง ตัง ขนาดแหวน ห้าสิบหก ราคาขายนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ราคาดีจริงๆ มาพร้อมกับงานหวานๆที่ใช้งานได้จริงนะครับ ตัวชิ้นงานเนี่ยดีไซน์แบบเรียบๆฮะ นำทับทิมพม่าสีชมพูหวานฉ่ำแบบนี้เลย มาจัดเรียงเป็นแถวแล้วก็ประดับด้วยเพชร ตัวเพชรขาวแล้วก็เล่นไฟดี ข้างในสะอาดใช้ได้ เพชรเห็นเป็นเม็ดเลยนะครับ งานมีคุณภาพอีกด้วย เพราะว่าก้านแหวนแล้วก็ตัวเรือน หนาไม่บางใช้ทองเยอะนะครับงานแบบนี้ใครใส่ก็สวย ใส่ติดนิ้วได้เลย หรือว่าจะใช้นะครับ ใส่ทั้งการทำงานหรือว่าใส่ออกงานในกิจกรรมใดๆก็แล้วแต่ รับรองเลยว่าแหวนวงนี้ไม่ธรรมดา ทำให้พี่ๆดูสวยหวานนะครับ ใส่กับชุดอะไร รับรองเลยว่าดูดีแน่นอน ส่งต่อในราคาเบาๆ เทียบขนาดกับหน้านิ้วประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ ขนาดประมาณนี้ใส่ติดนิ้วได้เลยนะครับ ไม่ได้ใหญ่จนเกินไป และก็ไม่ถึงขนาดกับเล็กจิ๋ว ขนาดพอดีพอดี น่ารักที่สุดเลย ซี เอฟ เลยครับ แหวนเพชรเหลี่ยมสองแถวนะครับ ตัวเรือนทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สี่จุดหกสอง กรัม ประดับด้วยเพชรเหลี่ยมนะครับ จำนวน สามสิบสาม เม็ด รวม ห้าสิบ ตังค์ ขนาดแหวน ห้าสิบ ราคาขาย สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท พี่ๆหลายท่านนะครับ ชอบเอ่อเพชรแฟนซีที่เจียระไนแบบเพชรเหลี่ยม และชิ้นนี้นะครับ เขาทำเป็นแบบเรียบๆ ทำเป็นเพชรแถวแบบสองแถวนะครับ ใช้งานได้ใส่ติดนิ้ว ใส่ทำงานก็ดูเรียบร้อยมากๆเลยสำหรับแหวนเพชรแถวแบบ แบบนี้นะครับ ตัวก้านแหวนเนี่ยอยู่ในสภาพที่ดี ก้านแหวนหนาไม่บาง ตัวเรือนอยู่ในสภาพที่ไม่บุบบี้นะครับ งานเพชรที่ฝังเนี่ยละเอียดดีครับ ใช้เทคนิคการฝังสอด ซึ่งเทคนิคการฝังแบบนี้ทำให้เราใส่เนี่ยมีความมั่นใจในระดับหนึ่งเลยนะครับ ว่าจะไม่เกี่ยวเสื้อผ้าแล้วก็ถ้าเรารีบๆทำอะไรเนี่ย ถ้าไม่ได้กระแทกแรงจนเกินไป รับรองเลยว่าตัวเพชรเนี่ยยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ ไม่กระเด้งหลุดเหมือนพวกที่เป็นหนามเตยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับการใช้งานเช่นเดียวกัน งานดีหน้าแหวนกำลังสวย กด ซี เอฟ กดสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยครับ สร้อยข้อมือนะโมเกาะทองนะครับ ตัวเรือนเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยนะโมนครศรีธรรมราชนะคะ น้ำหนักรวมทั้งชิ้นเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดแปดสอง กรัม ความยาวของตัวสร้อยนะครับอยู่ที่ สิบเก้าจุดห้า เซนติเมตร ราคาขายคุ้มมากๆ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท ชิ้นงานสวยใช้ทองเยอะทองหนานะครับ ตัวทองที่เกาะขอบหุ้มนะโมเนี่ยสัมผัสได้เลยว่าหนาแล้วก็แข็งแรงจริงๆ นะโมเขาจะเป็นนะโมของนครศรีธรรมราชนะครับ เจ้าของเดิมเนี่ย ได้แจ้งไว้ว่าเขาซื้อตัวนะโมบูชามาจากนครศรีเลยนะครับ แล้วก็ตัวทองคำที่นำมาเกาะเนี่ยสั่งทำพิเศษเน้นความแข็งแรงแล้วก็ความแน่นหนากับชิ้นงานตัวตะขอนะครับที่เกี่ยวก็หนาดี แล้วก็สายสร้อยเนี่ยหนาดีฮะ ชิ้นงานอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ถ้าพี่ๆนะครับเป็นคนที่บูชานะครับพวกนะโมอยู่แล้วนะครับ จะทราบดีเลยว่านะโมนอกจากเราใส่เพื่อความสวยงามแล้วใส่เอาเคล็ดมีคุณทางด้านเมตตาสูงมากๆเลยนะครับ และที่สำคัญยังใส่ช่วยป้องกันสิ่งไม่ดีหรือว่าคุณใส่ต่างๆนะครับ พวกไม่ดีต่างๆเนี่ยไม่ให้เข้ามาสู่ตัวเราด้วย คนทางใต้เนี่ยนิยมบูชามากๆเลย ซี เอฟ มารัวๆได้เลยครับ จี้เข็มกลัดเพชรงานเก่านะครับ ตัวเรือนปาหะน้ำหนักรวม สิบจุดแปดสี่ กรัม ประดับเพชรรวมทั้งชิ้นอยู่ที่ สองจุดสามแปด กะรัต แบ่งเป็นเพชรเกสรนะครับ เม็ดยอด หนึ่ง เม็ด ยี่สิบ ตังค์ แล้วก็มีเพชรเกสรบริวารอีก สิบหก เม็ด รวม หกสิบสี่ ตังค์ นอกจากนี้ยังประดับด้วยเพชรกุหลาบอีก เจ็ดสิบ เม็ด รวม หนึ่งจุดห้าสี่ กะรัต หน้ากว้างจี้ สามจุดหนึ่ง คูณ ห้าจุดศูนย์ เซนติเมตร ราคาขายเพียง สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท คุ้มมากมายเลยสำหรับตัวจี้ชิ้นนี้นะครับ แค่ค่าเพชรก็ไม่ได้แล้ว ชิ้นงานสวย เป็นงานเก่าแท้ๆนะครับ ที่สวยงามผ่านกาลเวลามา ยิ่งเราสะสม ยิ่งเราไว้ใช้นะครับ ใส่ออกงานรับรองเลยว่าสวยงามไม่เหมือนใครแน่นอน ตัวจี้พี่ๆนะครับ สังเกตความละเอียด เขาจะทำเป็นเรือนพุ่มพันพฤกษานะครับ แล้วก็จะประดับด้วยเพชร ทั้งเพชรเกสรแล้วก็เพชรกุหลาบเนี่ย เล่นไฟดีไม่บอดนะครับ ตัวเพชรข้างในตำหนิน้อย โดยรวมของชิ้นงานสวย ไม่ว่าจะหยิบมาใช้งานนะครับ กับโชกเกอร์ หรือว่าสร้อยคอลายสวยๆ ใช้เป็นจี้ก็สวยงาม หรือจะพับห่วง ห่วงนะครับ ห่วงแขวนเนี่ย แล้วทำเป็นเข็มกลัด กลัดกับชุดเวลาใส่ออกงานเนี่ย ก็ดูดีสวยงามแบบผู้ดีเก่าจริงๆ ซี เอฟ มาได้เลยครับ แหวนฉัตรเรือนเพชรงานเก่า ตัวเรือนนะครับจะเป็นทองเคหน้าปาหะ น้ำหนักรวม แปดจุดสามสาม กรัม ประดับด้วยเพชรรวมทั้งวงนะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดแปด กะรัต แบ่งเป็นเพชรเกสรจำนวน สิบเอ็ด เม็ด รวม สามสิบห้า ตังค์ แล้วก็ประดับด้วยเพชรกุหลาบนะครับ อีก แปด เม็ด รวม สิบสอง ตังค์ นอกจากนี้ยังประดับด้วยเพชรลูกโลก เจียระไนแบบลูกแพรหรือรูปแบบหยดน้ำนะครับ จำนวน แปด เม็ด รวม หนึ่งจุดสามหนึ่ง กะรัต ขนาดของแหวน ห้าสิบสี่ ราคาขายเพียง สามหมื่นห้าพัน บาท คุ้มมากๆเลย แค่ค่าเพชรก็คุ้มแล้วนะครับ ความเก่า ความวินเทจ แล้วมาในตัวเรือนแบบฉัตรแบบนี้นะครับ พี่ๆที่สะสมงานเก่าเนี่ย พี่ๆกด ซี เอฟ ได้เลย แหวนฉัตรแบบนี้มาที่เป็นแบบงานเก่าแท้ๆ มาพร้อมกับเพชรที่น้ำดีๆแบบนี้ นานๆได้มาที ไม่ใช่มีเงินพร้อมแล้วก็จะซื้อได้เลยนะครับ ชิ้นนี้พวกงานเก่าเนี่ยต้องรอการเวลา รอให้เขาพัดพานะครับ มาเจอกับตัวเรา ยิ่งถ้ามาพบมาเจอกันแล้วสะดุดตาแล้ว ไม่มีเหตุผลใดๆที่จะปฏิเสธ นอกจากการ ซี เอฟ มารัวๆได้เลยครับ ขนาดของหน้าแหวนกำลังดี ใส่กำลังสวย เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะว่าเขาจะเป็นเรือนฉัตร ใส่แล้วเห็นชัดเต็มหน้านิ้ว แหวนแบบนี้เลือกเจ้าของนะครับ ถ้าพี่ๆนะครับ เป็นคนที่รักแล้วก็สะสมงานเก่า พี่ๆจะต้องนะครับ รู้สึกได้เลยว่าเราสะดุดตา รู้สึกว่าเราอยากเป็นเจ้าของแหวนวงนี้นะครับ ต้นบอกเลยว่าน้ำดี แล้วก็งานสวยจริงๆ ซี เอฟ มารัวๆเลยครับ ขอบพระคุณพี่ๆนะครับ ทุกท่านเลยที่วันนี้มาเลือกชมแล้วก็มาช็อปสินค้ากันที่หน้าร้านนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ยังไม่ทราบนะครับว่าร้านของเราเนี่ยอยู่ที่ไหนและเปิดตอนกี่โมงนะครับ ก็คือตั้งอยู่ที่ JJ MALL จตุจักรชั้นหนึ่งห้อง เอฟ ยี่สิบ นะฮะ เปิดทำการทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลาบ่ายโมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่งนะครับ ถ้าพี่ๆสะดวกนะครับ ไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนวันเสาร์อาทิตย์ก็เรียนเชิญที่หน้าร้านได้เลยครับ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านอีกครั้งนะครับ แล้วพบกับการอัปเดตของสวยๆแบบนี้ในวันพรุ่งนี้ในช่วงบ่ายแล้วพบกันครับ บ๊ายบาย